Tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สลีสิทธิสุ วันและยามตังหลาย วันเม็งก็หมดใส วันไตก็หมดปอด เป๋นวันยอดอวัยวะ มาทิสมสุนแห่งกาพระจันทร์ทรงราชสัตว์ตัวตั้งแต่มังคาลัญญาและยา บ่เศร้าดวงใสสุรีทศใจรัศมีไว้ไหลสำอันมีก็ไม่น่าประเสริฐก็มายื่นไม่เที่ยวก็ไม่เที่ยวไม่กิน ก็เมื่อคืนบ่หันก็มาวันบ่หนหลัง เว้นว่าข้อตัวไรได้ยังได้ 108 อย่างไรดี ฟ้าจักรวาลไปอยู่สถานตี้แผ่นดินคือไก่หากตัวใดกลับกลายเป๋นปลา ปะเคาะและจุกกระแก้วมาเป๋นเหือมาตัวใดหากเป๋นตัวมาแล้วก็มีตนประเสริฐอันว่าดีก็โลกโลกาเก่าเป๋นยถา สัพพะตา สัพพะตา สัพพะสัพพะปัญญาสัพเต Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā
เอาหัวรอสักตัว
Sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ
นี่ยังได้มานะครับ ฝรั่งมา
เอาหัวมาใส่สักตัว
Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto
ใส่แล้ว ใส่แก้ว
ดีมีสุขกันทุกผู้คนเน้อ